บ่ติแท้บ่ถึกเด้อไปสู้
โอ้สองครับพี่น้อง อย่างงามเลยนะครับ ยกขึ้นมา โอ้ยพี่น้อง เต็มเลยงานรอบสองครับพี่น้องโอ้โห น้องมาเบิ่งผลงานวันนี้ครับผม ครับ รอบสองครับพี่น้องพานแดงเพิ่งกำลัง ลงมองอยู่ครับ เดี๋ยวจังหวะก็ไล่ครับผม ไล่แล้วก็เก็บกู้ครับผม พานแดงเพิ่นเริ่มไล่แล้วครับ มันไม่มีทางง่างไปเลยเนาะตอนนี้เริ่มเก็บกู้ครับผม ตัวงามดีดี ได้สี่ห้าตัวแล้วครับพี่น้อง อู้ อู้อู้ ตัวงามขนาดพี่น้อง ปลา อัน
ตะเพียน
เอออันนี้บ่ ปลาปากเนาะตัวนี้ เดี๋ยวค่อยสิเปรียบเทียบเบิ่งอยู่ปลาปากกับปลาแต่ก็ปลา เปี้ยนเนาะเจ้าเอา
อืมเอา
มันมันคือกันตรงไหนวะ
ปลาเพียนน่ะนี่
เออ โอ้กระสูบพี่น้อง มา เอาปลาออกปิงจับเพิ่นแล้ว ปิงน้องขาน้องโทนเลยเนาะ
เออ
แหล่งมันให้
หางมันเฮ้ย
แหล่งมันเด้แหล่งปิงเนาะ หลังปิงเลยล่ะ ค่อยบ่สู้ค่อยคำมองใดมีปิงค่อย
ว่ามันย่านมัน
โอ้ยยานจะฮีดนี่ล่ะค่อย
อ๋อ
มักหาปลามักลงน้ำอยู่เด้อครับพี่น้องแต่ว่าคำพูดมองใดมีปิงนี่ผมก็ขอลาเด้อผม โอ้
กินเบ็ดมาแต่ละนักนอนหุ่นนี่
เหรอ โอ้ยครับปลาย่างแล้วรุ่นนี้กินเบ็ดนะ ดึงมันแท้เลยเนี่ย เรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง
โอ้หลุดซะ
โอ้
หลุดมือเลย
เอา มาตีดีกว่า ก็ไม่เนาะ
อืมเก้า
อ่า
มองขึ้นบ่มืด
จับเจ้า นี่สิกำมองนี่เลย เอ้ย นะครับพี่น้อง ตัวงามๆครับผม
ว่าสวมหมูเลย
ตอนนี้บ่สองโมงพอดี นี่หากูเก็บกูแล้ว มีจะได้หนีหนูเนาะ
ฮะ
หนู ยังสิมีอยู่แล้วเขาว่านี่
นี่เขาก็ เกี่ยวเข้าเขายังซื้อเกี่ยวเข้าเลี้ยว
อ๋อ ทางนี้เนาะ
แต่ไทยทุกน้อยมันเฮ็ดนาอยู่นี่
ขาวสดๆงามๆเลยครับพี่น้อง ครับอยู่ใต้น้ำเนี่ยครับในมองนะครับพี่น้อง
โอ
โอ้้
ลาม
ขี้ลามตัวนี้ไหม ขี้ลามนี่เนาะ
อืม
โอ้โห
ตะเพียนน่ะ เป็นเป้าอยู่ไปไทยน้อย
อ๋อ ครับพี่น้อง
โอ้ดุ
โอ้ ไหน บ่เป็นเป่าเพราะว่ามองนี่ครับพี่น้อง จุดเดียวนี่สามสี่ตัวเลยครับพี่น้องเออเจ้าจับนะมันจังงั้นนะ ว้ายพลาดทำ มันก็สิมาเรื่อยๆจีดอกแต่ว่าบ่ดกก็ทางนั้น
ถือบาทสวงบาทสาม
แต่ว่ามันยังบ่เห็นปลากลุ่มเลยเนาะ
บ่มีหนอง
ปลดเลย
โอ้
โอ้ กระสูบบ่ เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้วตึง
<laughs>
บ่แต่แท้บ่ถึกเด้อ
โอ้สองครับพี่น้อง อย่างงามเลยนะครับ
ไอ้มองสิกาก็บ่แต่แท้บ่ถึก
อืมแม่นแม่นแม่นมันไวเอาให้มันจะได้บุ
มันไปทางเทิงมองรถมันตื้อ ที่เขาว่าง่ายๆอ่ะ
เออ ว่ามีอีกตัวนึงเออ โอ้ขี้ลามมีแต่ตัวงามๆเลย แต่ถ้ามันกินเนี่ยโอเคอยู่เนาะ แต่แดงเนาะ ปลาอันนี้นะมันหลายแต่ปลาอันนี้นะครับมันกินไส้เดือนอยู่แล้วครับนี่ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามานี่มันสิกินคือใน ห้วยบ่ อันนี้ก็ปลาธรรมชาติเด้ครับพี่น้องบ่แม่นปลาเลี้ยงเด้ครับ ปลามันขึ้นมาจากโขงนะครับ ตอนน้ำท่วมนะครับ พี่น้องเข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้ ช่องผมนะเด้อครับเด้อ
สาม
โอ้โหสามสี่ตัวพี่น้อง ครับผม
ขนาดขี้ลาม
โอ้สองสาม สี่ สี่ตัวครับพี่น้องจุดนี่ หมานหมานครับสี่ตัวห้าตัวแล้วครับจุดนี้ โอ้ ลงดีๆ ปลามีแต่ตัวงามๆครับพี่น้อง เดี๋ยวทำน้ำแข็งยังเยอะเหนียวไว้ค่อยส่วนเจ้าต่อยหนองนั้นเองแต่ว่านี่เอาไว้น้ำแข็งเขาน้อยเพราะเดี๋ยวกว่าที่จะได้เดี๋ยวปลามันจะเน่าก่อน ยัดลงไปเลย โอเค ใส่เลย ลอยคออยู่ครับพี่น้องตอนนี้ <coughs> ลูกอีสานหาอยู่หากินครับพี่น้อง โอ้พี่น้องดูเบิ่งเบิ่งเอายกยกขึ้นนะพี่น้องเบิ่งดูหาผาแดง พี่ลึกครับพี่น้องเบิ่ง ครับผม ยกขึ้นมา โอ้ยพี่น้อง เต็มเลยครับอยู่ข้างล่างอ่ะเรียงแถวกันลงไปเลย สามเส้นเครื่องก็ได้การอยู่ครับพี่น้อง ปลาขี้ลามไข่เนาะมันเอาออกง่ายเนาะ ครับพี่น้องโอ้ยกไม่ได้ครับยกแล้วผมจะจมน้ำไหมครับ โอ้โห เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนี่ยเด้อครับพี่น้อง โอ้ต่อเนื่องเลยเนาะ บ่ขาดช่วงเลยครับพี่น้อง ดีมันมีแต่ปลาบ่มีอาวุธเนาะลุงแดงเนาะ
ตัว
โอ้ อันนี้ปลางามอยู่ เข้าไปก็ได้โอเค โอเค โอเคโอ้
น่าจะเป็นตะเพียนตัวนี้
โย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 ใจเย็นใจเย็นนี่ละ น้ำสู่กล้องบอกโอ้ปลา ขี้หลามเนาะ ได้อีก
อืม
โอ้
เปลี่ยน ว่า
ยังงามเลย ปลาปาก เปลี่ยนปากแล้ว มันหมานพี่น้อง ได้เรื่อยๆอยู่ครับตัวนี้ก็ได้ รอบสองก็ได้ครับ ถือออกมาถือวาดก็อีกแล้วเนาะ ผันลูกอุ้มเลย ยัง จักตัว
สอง
เดี๋ยวค่อยจะมาลองเบิ่งเด้อตาแดงเด้อ ค่อยจะมาลอง นั้นเบิ่งก่อน ครับพี่น้องนี่ปลางามๆครับพี่น้อง ครับพี่น้อง
สีขึ้น
ครับ ต้มเต็มต้มเต็มเลยจากตัวสองครับ สองเลยครับพี่น้อง โอ้ปลากระเนียงปรากฏบ่เห็นอีหลีเนาะ แต่เก่าเฮามาก็ยังได้ตลอดได้เป็นนั่นอยู่ ถ้ามันกินไส้เดือนนี่โอเคเลยนี่เนาะลุงแดงเนาะ นี่แต่ขี้ลามนี่กินแน่ๆ ถือถุงปลาถือกล้องก็เป็นตะคริวเลยพี่น้อง
ถือจนสุดนี่มองเถอะ
อืม ถือคักนะวะ
จนสุดมอง
โอ้ย อ้าวไม่ต้องห่วงแล้วเนาะครับมาก็พานแดงหากินหมานเนี่ยครับ เรื่องปลานี่ไว้ใจพานแดงเลยครับ
ปลาอยู่วังเนี่ย
เหลืออีกสี่ห้าเมตรเนี่ยครับพี่น้องก็ สุดแล้วครับเนี่ยถึงฝั่งแล้วครับ ปลามันมาปล่อยนี่เดี๋ยวเจ้าเพราะว่าเจ้า กระแทกมาตรงนั้นดิ ค่อยไปทางนี้ค่อย ตอนที่เราไล่นะ โอ้ยเนาะดึงขึ้นมาพี่น้อง เทละสามเทละสี่เทละห้าครับแต่ช่วงนี้นี่ พานแดงเก็บขึ้นมาเนี่ยสิบกว่าตัวต่อเนื่องเลยครับนี่ ไล่ค่ะครับจุดนี้ ใกล้จุดหมายปลายทางแล้วครับพี่น้อง โอ้โห ผลงานรอบสองครับพี่น้องโอ้โห โอ้ อย่างจังเลยครับรอบนี้กัน ปลาตัวงามๆครับผม เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่ถังเด้อครับทางอยู่ถึงรถเวลาครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นนำกัน ว่าได้หลายสำใดครับผมนี่ป่ารอบแรกครับพี่น้องอันนี้รอบสองครับพันแดงนี่ครับ โอ้โหครับผม พี่น้องงามๆเลยครับ เต็มถังพอดีครับผม ถ้าพี่น้องชอบคลิปหาอยู่หากินแบบนี้ก็จะลืม กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องไทยบ้านอีสานเด้อครับผม ขอบคุณครับ น้องมาเบิ่งผลงานวันนี้ครับผม ครับ ครับผม